สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองทิศทางตัดสินใจ อนาคตประชาธิปัตย์ทิศทางการเมือง ในความเปิดเผยอย่างชนิดเปล่าเปลือย และล่อนจ้อนอันปรากฏจากภายในของ 250 สว ต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ไม่ว่าจะจากนายวันชัยสอนสิริไม่ว่าจากนายเสรี มิได้เป็นเรื่องแปลกนอกเหนือจากความคาดหมาย จึงเห็นจากการประท้วงในแบบของนายกิติศักดิ์หรือของออน ยิ่งทำให้เข้าใจสมชายหรือคำนูนลึกซึ้งขึ้น เช่นเดียวกันกับการตัดสินใจเลือก ของคนจากพรรคพลังประชารัฐ ถ้าหากไม่ต่างไปจาก 250 สว มากนักก็ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย หากท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรค ต่างหากที่น่าสนใจไม่ว่าจะมองไปยัง ภายในพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะมองไปยังพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะมองไปยังภายในพรรคชาติไทยพัฒนา นี่ย่อมเป็นการตัดสินใจ อันมีลักษณะในทางยุทธศาสตร์ ภายในการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทย ภายในการตัดสินใจของพรรคชาติไทยพัฒนาคอการเมืองอาจไม่ให้ความสำคัญมากนัก เนื่องจากรู้ๆกันอยู่ในกระบวนท่าเป็นกระบวนท่าที่พร้อมจะหันเหแปรเปลี่ยนไปตามแนวโน้มและความเอ็นเอียงแห่งการยึดกุมอำนาจในทางการเมืองนี่ย่อมแตกต่างไปจากการมองจากพรรคประชาธิปัตย์ ต่อกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคประชาธิปัตย์มีความซับซ้อนมากกว่าเมื่อเทียบกับพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาซับซ้อนจากพื้นฐานที่เป็นสถาบัน เนื่องจากเงื่อนไข สำคัญในการเข้าร่วมรัฐบาล การตัดสินใจขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีปมของรัฐธรรมนูญอยู่ด้วย ยิ่งกว่านั้นภายใน Resolution ก็ละเอียดอ่อน คนจำนวนไม่น้อยมององค์ประกอบของ Resolution ก็เห็นแต่ภาพของปิยบุตรแสงกนกกุลและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ลืมไปมองว่ามีพริษฐ์วัชรสินธุอยู่ด้วย ลืมไปว่านอกจากนายพริษฐ์วัชรสินธุ มีบทบาทอย่างสำคัญ ยังมีเงาร่างของนายกสิทธิ์พิรม และนายฟูอดี้ พิษสุวรรณ ข้อเสนอสภาเดี่ยวก็มาจากนายพริษฐ์วัชรสินธุ เมื่อเห็นชื่อของนายกสิทธิ์พิรมเห็นชื่อของนายพริษฐ์วัชรสินธุเห็นชื่อของนายฟูอดี้พิษสุวรรณย่อมทรงความหมายต่อพรรคประชาธิปัตย์ท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์จึงมีความสำคัญไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะยอมรับร่างของ Resolution ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะปฏิเสธไม่ยอมรับร่างของ Resolution การให้เหตุผลจึงมีความสำคัญเป็นอย่างสูง หากประเมินจากท่าทีของนายชินวรบุญเกียรติ ประสานเข้ากับ เนื้อหาการอภิปรายของนายสาธิตวงศ์หนองเตย ทิศทางในการลงมติก็สัมผัสได้การตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่ 17 พฤศจิกายนจึงทรงความหมาย ทั้งต่อ Resolution และการต่อสู้ในทางความคิด มีความหมายยิ่งต่ออนาคตในทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุด ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง วินิจฉัยนิพนธ์พ้นรัฐมนตรีหรือไม่ แต่ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 6 และมาตรา 98 วงเล็บ 8 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้อง และเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 วรรค 1 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 9 จึงมีมติเอกฉันท์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยให้นายนิพนธ์ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง และเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องยังไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่านายนิพนธ์มีกรณีตามที่ถูกร้อง จึงมีคำสั่งว่านายนิพนธ์ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกลพร้อมหนุนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน อัดถ้าไม่ยกเลิกสวชุดนี้ กลับสู่ประชาธิปไตยได้ยาก เมื่อเวลา 15:20 น.นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สส.จังหวัดพิษณุโลก พรรคก้าวไกล อภิปรายว่าตนในฐานะผู้ริเริ่มเห็นด้วยและสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว ซึ่ง เป็นการยกเลิกสว เราเลิกอ้อมค้อมกันดีกว่า ถ้าเราไม่ยกเลิกสวชุดนี้ ไม่มีทางแก้ไขรัฐธรรมนูญและกลับคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้ เราไม่ได้พูดว่าจะไม่มีสวไปตลอด ถ้าสสรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะมาพูดคุยกันว่าเราต้องการความรอบคอบในการกลั่นกรองกฎหมาย ก็ยังสามารถทำได้ ขณะนี้เราใช้รัฐธรรมนูญ 2560 มาเป็นระยะเวลา 4 ปีแล้ว และผล ออกมาชัดเจนแล้วว่า รัฐสภาที่ไม่ใช่มาจากอำนาจ อธิปไตยของประชาชน รัฐสภาแห่งนี้ มีอำนาจจัดการเลือกตั้งน้อยเหลือเกิน แต่อำนาจแต่งตั้งครอบคลุมสภาแห่งนี้ทำให้สภาแห่งนี้อยู่ในจุดที่ตกต่ำ ขาดความเชื่อมั่นจากประชาชน และไม่สามารถแก้วิกฤตของประเทศ องค์กรอิสระที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรม ทำให้ชีวิตอนาคตและผลประโยชน์ของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนแย่ลง คำวินิจฉัยล่าสุดก่อให้เกิดความสับสนแตกแยกว่าประเทศจะปกครองด้วยระบอบใด อีกทั้งการเลือกตั้งโดยกกต.ที่มาจากคสช.ทำให้เราได้การเลือกตั้งที่มีความหมายน้อยเหลือเกิน เพราะเสียงของประชาชน ไม่ได้เป็นตัวกำหนดรัฐสภา การตรวจสอบความถูกต้อง ของการเลือกตั้ง เป็นไปได้ยาก จนองค์กรสังเกต เห็นการเลือกตั้ง นานาชาติเรียกว่าเป็นความสูญเสียหรือหล่นหายของการกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยของไทย รัฐมนตรีหลายคน ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบถ่วงดุล ปปช.ไม่มีรายงานเรื่องของ นาฬิกาของพลเอกประวิตร ศาลรัฐธรรมนูญ รับรองสถานะรัฐมนตรี ที่ถูกข้อหายาเสพติด และสส.ยุบพรรคตัวเองและไปอยู่พรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ ระบบการเมืองแบบนี้เอาประเทศออกจากวิกฤตไม่ได้ ประชาชนยืนยันแล้วว่าหากปล่อยให้ระบอบประยุทธ์ อยู่ต่อไป ยิ่งนำประเทศไปสู่จุดตกต่ำ นายปฏิพัฒน์กล่าวความคืบหน้าล่าสุดโต้ทิ้งพลังประชารัฐ สมศักดิ์ลุ้นปรับโครงสร้างยอมรับ เลขาธิการพรรคชนวนขัดแย้ง 15 พฤศจิกายน 2564 ที่โรงแรมอ่าวนางวิลล่ารีสอร์ทจังหวัดกระบี่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวกลุ่มสามมิตร จะย้ายออกจากพรรค หลังเกิดปัญหาขัดแย้งในพรรคว่า ไม่มีการพูดคุยกันเลยเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ขณะนี้เรารอเรื่องปรับโครงสร้างพรรคเกี่ยวกับคณะกรรมการบริหารพรรค ที่จะแบ่งรองหัวหน้าพรรคซึ่งทำงานให้เป็นเขตตามที่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เคยเสนอให้ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเอาไว้ ซึ่งต้องรอประชุมสรุปรายละเอียดอีกครั้ง และการปรับครั้งนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้พรรคพอเดินไปได้ ต้องรอดูให้เขาเขียนแผนให้เสร็จก่อน ผู้สื่อข่าวถามว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ากลุ่มสามมิตรจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่เห็นมีใครพูดอะไร เพราะทุกคนอยากอยู่ที่นี่ เมื่อถามว่าที่ผ่านมาภายในพรรคมีปัญหาขัดแย้ง ทั้งกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรค และอื่นๆมาตลอด นายสมศักดิ์กล่าวว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเห็นในลักษณะนั้น แต่เมื่อมีการปรับขยับแล้ว จะยอมรับกันได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างที่เขียนออกมา เมื่อถามว่าพรรคจะยึดแนวทางของนายพีรพันธ์และสมาชิกส่วนใหญ่ เห็นด้วยใช่หรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่า แนวคิดโอเค แต่แผนยังเขียนไม่เสร็จ